สวัสดีครับซูมเช้านี้นะครับเราจะมาทำเรื่องของ Library นะครับอันนี้จะยกตัวอย่างนะครับการทำ Library notify แจ้งเตือนนะครับ เมื่อเราทำ Library เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับอย่างเช่นเราต้องการจะส่งรูปภาพนะครับส่งสติกเกอร์ส่งข้อความไปแจ้งเตือนนะครับเราก็เอาข้อมูลมาใส่แล้วก็กดส่งนะครับ พอเรากดเรียกใช้เสร็จเนี่ยนะครับมันก็จะมี line แจ้งเตือนนะครับมาที่ line ของเราเลยแบบนี้นะครับเนี่ยครับ มีการส่งมาแจ้งเตือนเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรามีการนะครับเปลี่ยนแก้ไขนะครับอย่างเช่นอยากเปลี่ยนสติกเกอร์นะครับ789 10858นะครับแล้วก็แก้มาใส่ข้อมูลตัวนี้นะครับ789นะครับ10858นะครับเราก็จะได้สติกเกอร์นะครับตัวใหม่จะเป็นตัวคำว่าโอเคนะครับ หรืออยากได้รูปภาพใหม่นะครับแล้วก็มาหารูปภาพนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเอาลิงก์นะครับคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะครับแล้วก็เอามาใส่ในโค้ดของเราแค่นี้เองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดปุ่มบันทึกนะครับ แล้วก็ลองกดเรียกใช้ดูนะครับเพื่อนะครับให้มันส่ง line แจ้งเตือนนะครับเนี่ย line แจ้งเตือนมาแล้วครับนี่มาแล้วนะครับสติกเกอร์ก็จะเป็นตัวใหม่ละรูปก็จะเป็นรูปใหม่แล้วนะครับอันนี้คือ ความรู้ที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะครับทำอย่างไรนะครับเราจะใส่โค้ดแค่นี้นะครับเราก็ต้องมาเขียน library เองนะครับอย่าลืมนะครับพบกันวันนี้ 9:30 น.นะครับสวัสดีครับ